จ่ายเงินก่อนก็ได้นะคะกันกันลืมจ้ะกันลืมค่ะ
จ่ายเงินก่อนอ่าอ่ากันลืมกันลืมอ่า
ถ้าลืมก็ไม่เป็นไรนะจ่ายเงินแล้วค่ะ
แหม
ไม่มีการคืน
อ่าอ่า ตาแดงอินทรีอ๋อหมายถึงว่าทุกทุกทีเคยตาตาแดงแมงดา
ค่ะ
ตอนนี้ตาแดงอินทรีเลยหอม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ เช้านี้ ผมอยู่ตรงนี้ครับ ตลาดนกกระจอกครับ นี่ครับ ตลาดนกกระจอกเป็นตลาด จะเรียกว่าตลาดบ้านๆก็ได้นะแต่ว่าอยู่ทางด้านฝั่งธน เป็นย่านที่ คึกคักแห่งหนึ่งฮะหลบรถตู้ก่อน รถตู้มาบังกล้องเฉย เป็นย่านที่ ผู้คนทางด้าน เรียกว่าเขตธนบุรีหรือว่าแถบวัดกัลยานะ แถบวัดกัลยาแถว ฝั่งธนบุรี เนี่ยฮะเข้าซอยมาตรงนี้ถนนอรุณอมรินทร์ตัดใหม่ ข้ามสะพานอนุทินสวัสดิ์มาครับ นี่ เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนยังไงนะฮะ เขาอยู่ ตรงข้ามกับซอยวัดกัลยา เนี่ยตรงไปเนี่ยไปออกสะพานพุทธได้นะฮะไปออกเชิงสะพานพุทธได้ซ้ายมือเนี่ยคือโรงเรียนซางตาครูส ตรงไปหน่อยก็สำนักเทศกิจกทมฮะ อ่ะมาเดี๋ยวข้ามถนนไป เดินดูตลาดเขามีอะไรบ้างเขาบอกว่า ตลาด ที่นี่เนี่ย คึกคักในช่วงเช้าเป็นตลาดเช้าครับ ที่ผมเลือกมาวันนี้เพราะว่าโรงเรียนปิดเทอมแล้วนะ ไม่งั้น ปกติเวลาเนี้ยรถจะไม่วิ่งอย่างนี้นะฮะรถจะติด รถจะติดเพราะว่า มีผู้ปกครองนักเรียนก็มาส่งนักเรียนเนี่ยที่เห็นเนี่ยรถจะติดตรงนี้ แล้วก็ผู้ปกครอง เอ่อประชาชน แถวย่านนี้ก็จะมาจ่ายตลาดกันอยู่ตรงนี้ครับมาดูกัน เดินตั้งแต่หัวตลาดไปท้ายตลาดเลยหอมเมื่อกี้ยืนหอมอยู่ฝั่งนู้น นี่ไก่ ทอด โอ้ ไก่ทอดเจ้านี้ได้รับความนิยมมากฮะอันอันนี้อันนี้ น่าจะเป็นสูตรทำไมหอมจัง <laughs> หมักเองว่ะฮะ เออหอมจังเลย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินออกมาเดี๋ยวซื้อกลับบ้านดีกว่า ด้านหลังก็มีขนมนมเนยต่างๆนะฮะ นี่ก็เป็นลักษณะว่าจะใส่บาตร ขนมที่จะใส่บาตร มาแล้ว อาหารทะเลเนาะ
อาหารทะเล
ใส่เป็นถุงๆเลย
จ้ะ
ซื้อง่ายหยิบไปนี่หอยลาย
ครับ หอยลาย
อ่า
ปลา
มีอะไรบ้างฮะเนี่ยหอยลาย
มีหอยลายมีกุ้งมีพวกปลานิลปลาช่อนปลาดุก
อ๋อ
ไอปลาตาเดียวครับผมปลาตาเดียว
ล้างทำทำอะไรมาเรียบร้อยปลานี่เรียบร้อยหมดเลยลงหม้อได้เลย
จะ ทำมาเสร็จ จะทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็ราคาย่อมเยาครับที่นี่ขายไม่แพงครับ
ครับ ใช่ได้รับความนิยมเลยตรงนี้ซื้อง่ายเดินมาก็หยิบเลยเลือกเอาถุงไหนถุงไหน
จะถุงละ ถุงละห้าสิบถุงละร้อย
อ่า
ครับ
ของมีคุณภาพนะ
อย่างปลาช่อนนี่ก็ทำมาสดๆครับปลาดุกทำมาสดๆครับ
ครับครับ อืม
กุ้งก็ตัวเขียวๆเลยครับกุ้ง
<laughs> ใหม่ๆสดๆ
ใหม่ๆสดๆครับมีปลาดุกมี
เปิดร้านแต่เช้าเลย แล้วก็ เป็นสไตล์สตรีทฟู้ดด้วยครับ น้ำผลไม้ น้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่
สวัสดีครับคุณพ่อโดโด้
<laughs> สวัสดีครับอ๋อ จำได้เหรอครับดูอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า อ๋อขอบพระคุณมากฮะแหมมาไปที่ไหนก็เจอ เอฟ ซี โดโด้ยังไม่ตื่นเลย <laughs> เดี๋ยวว่าจะซื้ออะไรไปให้เขาอะฮะ อันนี้อันนี้น้ำเต้าหู้ทำเองเลยฮะเนี่ย
ครับ
เพราะรู้สึกว่ามีผลิตภัณฑ์ของเต้าหู้
ใช่
ก็ทั้งเต้าหู้ทั้งฟองเต้าหู้
ใช่
และนี่ทอดเรียบร้อย
ฮ่าฮ่า
อ่า อันนี้เต้าหู้ไปประกอบอาหารต่ออย่างอื่นได้ครับ เจอ เอฟ ซี ขายประจำอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าเป็น เอฟ ซี เดี๋ยวต้องประชาสัมพันธ์ให้เยอะๆหน่อย
ครับ
เอฟ ซี ย่านวัดกัลยาย่าน
ตลาดนกกระจอก
ตลาดนกกระจอกนี่มาร้านนี้เลยทำเองเลยอยู่ที่นี่เลย
ก็ก็โรงงานมีโรงงานทำที่โรงเรียนใหญ่
อ๋อมีโรงงาน
โรงงานโรงเรียนใหญ่ก็ส่งมาค่ะ
อ๋อแต่ก็นับว่าทำ
นี่ก็ทำทำในโรงงานเดียวกัน
นับว่าทำเองนั่นแหละแต่ว่าเอามาขายตรงนี้แต่ที่ผลิตอยู่ตรงเวียนใหญ่
จ้ะ
ครับ
ชื่อร้านอะไรนะฮะตรงนี้
อ๋อยังยังไม่มีชื่อร้านนะ
ไม่มีชื่อร้านแต่ว่าเอาเป็นว่าเดินเข้ามาเนี่ยเดินพอเดินพอเดินเข้ามาเนี่ย
ปากทางตลาดนกกระจอก
อ่าตลาดนกกระจอกเดินเข้ามาก็ อยู่ทางซ้ายนะถ้าเข้าทางนี้ทางนี้เขาเรียกถนนทางซานตาครูซเนาะ
อ่าฮะเทศบาลสายหนึ่งซอย
เทศบาล
อ่า
อมรินทร์อรุณอมรินทร์สี่
อรุณอมรินทร์สี่
ครับ
เดินเข้ามาจะอยู่ทางซ้ายนี่น้ำเต้าหู้นี่นี่ เดี๋ยวผมเดินออกมาเดี๋ยวผม ซื้อซื้อไปนะอย่าเพิ่งหมดเร็วนะ <laughs> เดี๋ยวขอเดินไปดูข้างในก่อน ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณที่ทักทายกัน
ถ้าวันเปิดเรียนก็จะร้านค้าเยอะกว่านี้
ถูกต้องผมเลยมาตอนนี้ไงเพราะว่าถ้าเปิดเรียนนี่รถไม่ได้วิ่งอย่างนี้หรอกเมื่อกี้
อ่าใช่
เดินเดินลำบาก
รถจะติด
รถกันแน่น
ใช่ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดินกลับมาครับครับ
เอาวุ้นกับ
อ่าลูกค้าลูกค้ามาแล้ว <laughs> อ่า อ่ะถัดมาถัดมาฝั่งนี้ก็ ข้าวเหนียวหน้าต่างๆข้าวเหนียวหน้าต่างๆครับ อ่าอันนี้เขาเรียกอะไรนะ โดนัทโดนัท โดนัททอดใหม่ๆสดๆร้อนๆฮะคลุกน้ำตาล โดนัทนมสดอ่าทอดใหม่ทุกวัน อ่า YouTube ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ <laughs> อ่า นี่ อ่าหมุนให้ดูอีกด้านหนึ่งด้านหนึ่งเขาก็ขายกันอยู่สองด้านเลยครับ ทั้งข้าวโพด ตลาดนี้นับว่าเป็นตลาดแบบชาวบ้านชาวบ้านของดีมีคุณภาพราคาไม่แพงฮะ นี่นี่พืชผัก โอ้มะขาม มะขาม ข้ามมาฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ อ่าสายบัว ร้านนี้หลากหลายนะขนมมีกล้วยมีผักมีทั้งผักผลไม้มีขนมด้วย
มาขายมาขายก่อนป้าแดงแล้วเหรอ
อันนี้น่าทาน
เก็บก่อนแล้วเก็บมาแล้วป้าแดงจะเก็บที่ไหนมาเนี่ย
น่าทาน นี่ครับ ข้ามมาฝั่งนี้ ขนมจีน ว่าหอมอะไร
หอมขนมจีนสิจ้า
<laughs> หอม หอมขนมจีนใช่ครับ
นะคะคนสวยๆยืนโคโล่อยู่เนี่ย
อืมพ่อค้าแม่ค้า
ช่วยซื้อหน่อยสิคะ
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่
ไม่ใช่ถ่ายรูปอย่างเดียวได้คิดเงินนะคะค่าถ่ายรูปจ้าขอบคุณครับ
<laughs> น้ำใจดีขายยังไงครับ
ชุดละสามสิบจ้า
ชุดละสามสิบ
จ้าเอากี่ชุดจ้า
อ่าสั่งสั่ง สั่งสั่งไว้ชุดหนึ่งแต่เดี๋ยวเดินออกมาเอานะขี้เกียจถือเดี๋ยวออกไปทางนู้นเดี๋ยวมาเอา
จ้า โอเคไปตักรอเลย
เดี๋ยวเดินออกมาเอานะตักรอเลยเดี๋ยวออกมาถ้าเดินเลยเรียกเลยนะ
จ่ายเงินก่อนก็ได้นะคะกันกันลืมจ้ากันลืมค่ะถ้าลืมก็ไม่เป็นไรนะจ่ายเงินแล้วค่ะไม่มีการคืน
<laughs> จ่ายเงินก่อนอ่าอ่ากันลืมกันลืมอ่า แหม อ่าอ่า สามสิบสามสิบ
จ้าสามสิบสามน่าจะบอกสามสิบชุดเนาะ
สามสิบบาท
ว้า จ้า
<laughs> สามสิบชุดเอาที่ไหนเอาเอาท้องที่ไหนใส่
จ้า แจกค่ะแจกนี่ค่ะขอบคุณมากนะคะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดินออกมานะอ่าครับ
จ้าจ้าจะจัดให้ค่ะ วันนี้ที่น่ารักหล่อด้วย
แหม ขอบคุณครับ ไปแม่แม่ค้าพ่อค้าที่นี่อัธยาศัยไมตรีดีครับ เดินไป อันนี้อันนี้ขายอะไรเอ่ยยังยังเต้าอ่ากล้วยแขกอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดินออกมาคงทอดเสร็จ <laughs> อ่าแล้วก็มีค่าของ อะไรล่ะ ของในครัวเรือนเนาะ ของใช้ในครัวเรือน มาเลือกดูถ้วยโถโอชาม ช้อน มาครับ นี่นี่หอยทอดขนมผักกาด แต่เช้าเลยเนี่ยของชอบผมขนมผักกาดหาทานยากเนาะ ไม่ค่อยเห็นมีขายที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวให้แม่ค้าเตรียมร้านให้เสร็จก่อนครับ มาฝั่งนี้กับข้าว โอ้น่าทานอ่ะ กับข้าวกับปลาเยอะแยะไปหมดเลย นี่ครับมะละ แกงจืดมะละ
สองถุง
อืมนี่ต้มยำอะไรครับเนี่ย
ไก่จ้า
ต้มยำไก่ โอ้ ข้าวผัดน่าทานอ่ะ
ข้าวผัดปูจ้ะ
อันนี้ข้าวผัดปูโอ้ ขายถุงเท่าไหร่ครับข้าวผัดปูนี่
ค่ะ
สิบค่ะ
ตาลายเท่าไหร่
อ่า ข้าวผัดปูแปดสิบเนาะ
สามสิบค่ะ
อ๋อสามสิบอ๋อของพี่เขาแปดสิบผมก็ฟัง ผมก็นึกเขาตอบผมบอกว่าของพี่เขาซื้อนะแปดสิบ
ค่ะ
ข้าวผัดปูสามสิบ
เอาอะไรดีคะ
แล้วก็มีอะไรอีก นี่มียำมีอะไรหลายอย่างครับ สนใจข้าวผัดจะหมดเร็วไหมนะเดี๋ยวเดินออกมาได้ไหมยังทันไหม
ได้ค่ะ
เออ
ถ้าถุงยี่สิบเลือกได้เลย
จ้ะ เดี๋ยวเนี่ยข้าวผัด ข้าวผัดต้มยำเนี่ยพี่โดโด้ได้
ต้มยำยี่สิบพอไหมคะ
อ่า ผมจองข้าวผัดไว้ถุงนะข้าวผัดต้มยำเดี๋ยวเดินออกมาเอานะ
ต้มยำยี่สิบบาทพอไหมคะ
เขา ได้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 
เอาแค่ยี่สิบพอนะ
ขายปกติขายยังไงฮะอย่างอย่างอย่างถุงนั้นก็ยี่สิบอ่านะครับ
ยี่สิบค่ะ ใช่ค่ะ
ทานคนเดียวเดี๋ยวผมเดินออกมาเอานะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดินผ่านเรียกด้วยนะ <laughs> เผื่อลืม ไปไปต่อครับไปต่อ สองอย่างแล้วนะขนมจีนให้ครูตั๊ก ข้าวผัดให้ ข้าวผัดให้ ข้าวผัดต้มยำให้พี่โดโด้ ผลิตภัณฑ์ไล่หนู อ่านี่ครับ สลัด
ตลาด
สลัดทำสดๆใหม่ๆอันนี้อันนี้ยำเนาะ
เป็นตำค่ะ
อ๋อตำตำแล้วก็มีน้ำราด
ใช่
อ่า
เหมือนตำไทย
สดๆใหม่ๆขายแต่เช้าทำ วันต่อวัน <laughs> อ่า
ทำมาเลยทำแล้วมาเลย
อ่าครับ น่าสนน่าสน ของผมยังไม่ได้นะได้ของพี่โดโด้ครูตั๊กแล้ว โอ้ยข้าวคลุกกะปิ ข้าวคลุกกะปิ น่ากินจังเลย ทำเองเลยนะฮะข้าวนี่
เออ
โอ้ น้องมีหมูหวานมี เครื่องครบนะ <laughs> มีทั้งหมูหวานทั้งกุนเชียง กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่องละห้าสิบบาท
กล่องละห้าสิบบาทครับนี่ ไป เดินต่อเดินต่อขนมขนม ผมเนี่ยเดินเที่ยวแรกผมจะเล็งไว้ก่อน
ทองยี่สิบ
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพอออกมา เราค่อย จับจ่าย เจ้านี้น้ำพริก
สั่งน้ำพริกค่ะ
น้ำพริก
ที่สี่สิบบาท
มีไข่ต้มมีชะอมทอดใหม่ๆนี่น้ำพริกอะไรฮะตาแดง
ตาแดงอินทรีค่ะใช้ปลาอินทรีโขลกตาแดง
ตาแดงอินทรีอ๋อหมายถึงว่าทุกทุกทีเคยตาตาแดงแมงดา
ค่ะอันนี้ใช้
ตอนนี้ตาแดงอินทรีเลยหอม
ค่ะใช้ปลาอินทรีใช่ค่ะ
อุ้ยอย่างนี้คลุกข้าวคง อร่อยน่าดูเนาะ
มากมาก
อ่ามากๆนะครับต้องอร่อยมากๆไม่เคยเห็น นี่ขายกระปุกเท่าไหร่ฮะเนี่ย
สี่สิบค่ะ
สี่สิบ
มันนัวๆดีพี่เวลา
โอเคโอเคเดี๋ยวผมขอเดินเดินถ่ายไปก่อนนะเดี๋ยวออกมานะ
ค่ะเชิญ
อย่าเพิ่งรีบไม่คงไม่หมดเร็วหรอก อืม <laughs> นี่ครับ ผลไม้ผลไม้ มี แบบพ่อค้าบอกกลับมาหมดช่วยไม่ได้นะ <laughs> ท่าทางจะขายดี นี่ฮะ อ่า ผลไม้ ทอดมันขนมจีบ ลูกละห้าบาท
มาเหมาหน่อย
ถ้าท่าทางน่าทาน <laughs> ว่ามีแต่ของน่ากินอ่ะ
มาเหมาหน่อย น้องนางหยิบเอาเองเลย
นี่ทอดมัน
ของน่ากิน่แต่ขายเงียบจังเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
ใช อ๋อ ปิดเทอมหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ปิดเทอมก็
อ๋อ บอกว่าช่วงนี้ขายเงียบเนาะ
มาเหมาหน่อยเลย
อ่า นี่ครับ เนี่ยเจอของชอบเนี่ย เจอของชอบ เชโป๊ผัดไข่ ปลาดุกทอดกรอบ ยอดนิยม ไปร้านข้าวแกงไหนก็จะต้องมีเมนูเนี้ย
ร้าน
ใช่ใช่ใช่
ตาย
นี่ฮะ นี่
เงียบมาก
อันนี้ต้มยำอะไรเอ่ย ขาหมู
ต้มยำขาหมูค่ะ
อ่า ต้มยำขาหมู อืม นี่ เจ้านี้เนื้อ
ครับผม
เนื้อสวยๆเลยอ่ะนี่
ครับผม
เสือหรือเปล่าฮะอย่างงี้
สะโพก
สะโพก สะโพก ติดมัน ก็มีเครื่องนงเครื่องในเรียบร้อย อ๋อ นี่ นี่มีอัตโนมัติ ไล่แมลงอัตโนมัติ
ไล่แมลงมัน ตีมันก็บาปอีก
ใช่ใช่ <laughs> บางเจ้าเขาหมุนหมุนเนาะ แต่แต่เปลืองไฟอีก อันเนี้ย อันเนี้ย ปัดทีนึงก็ไปได้หลายรอบ ครับ อ่า มา มา เดินต่อยาวไปเลยครับ ตลาดเขาเป็นทางยาว กล้วย อันนี้หักมุกเนาะ กล้วยหักมุกนี่กำลังกำลังหอมหอมขึ้นมาเลยครับ นี่เดือดปุดปุดหอมหอมขึ้นมาเลย คือสังเกตว่าเป็นตลาดเช้าก็จะเป็นลักษณะอาหารเช้าฮะ เพื่อนๆ มีข้าวแกงมีอะไร อาหารเช้าบ้านๆ เรียกว่าเป็น อ๋อ ยี่สิบบาท ถุงละยี่สิบ อืม ราคาถูกเนี่ยกับข้าวถุงละยี่สิบสามสิบบาท ไม่แพงครับ น่าทานด้วยอ่ะ มีคุณภาพเลยนะ ไม่ใช่ยี่สิบ นี่นี่หมูเป็นหมูเลยนะ
เป็นไก่กระเทียมหวาน
อ๋อ นี่ไก่กระเทียม
จ้า
อ่า อันนี้เป็นหมู นี่นี่ นี่น่าทาน ต้มจืดเลือดหมู อ่า นี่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 ใหม่ๆ อ่า
ทีมอยู่
อ่า ขอโทษครับ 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 อันนี้ ทอดเนาะ ตับ มีตับ ตับทอด อ่ะมาดูเจ้านี้ เลือดหมูเหรอฮะหรือแกง
เลือดหมูก็มีค่ะ
อ๋อทำเลือดหมูก็ได้เป็นแกงจืดเป็นอะไรก็ได้ ใหม่ๆสดๆครับ มาเดินมาเดินมาเรื่อยๆ ตลาดก็ไม่ได้ยาวมากนะฮะไม่ได้ยาวมาก แต่ว่าของดีมีคุณภาพเนี่ยดูจากเจ้านี้นะ นี่ปลาตัวเบ้อเร่อเลย เนี่ยนี่อะไรฮะเนี่ย ปลาอะไรฮะเนี่ย ปลาอินทรีสดเนาะ สดเลย แล้วนี่ก็เนื้อเนื้อเนื้อปลาแล่ไว้เนี่ย กระพงใช่ไหมฮะ เนื้อปลากระพง นี่นี่ นี่เต่าเต้ยก็มีเนาะ ปลากระบอก <laughs> นี่นี่ซื้อก็ทำให้ด้วยนะเนี่ย <laughs> นี่ครับดูบรรยากาศตลาดยาวไปยาวไปทางนี้เลยครับ ข้าวของเครื่องใช้ ก็สังเกตว่าย่านนี้ก็มีพี่น้องชาวมุสลิมนะฮะอันนี้ อันนี้น่าจะ ข้าวผัด
ปูค่ะ
ปู กล่องเท่าไหร่ฮะข้าวผัดปูข้าวผัดปูไม่แพงนะยี่สิบห้าบาท
ขายแพงไม่ได้ตอนนี้
อ่า ใช่ <laughs> ตอนนี้ก็ช่วยช่วยกันไปเนาะ ช่วยกันไปช่วยกันไป <laughs> อ๋อเจ้านี้ก็น่าทานอุ้ยมะละลูกเบ้อเร่อเลย อย่างนี้ขายยังไงฮะเนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ย
มีแค่นี้เอง
นี่ ตลาดมีมีต้มข่าหรือเปล่าฮะต้มข่าไก่ ต้มข่าไก่ มะระนี่ขายยังไงครับ ลูกหนึ่งอย่างเงี้ยได้ไหมฮะ เอ่อสี่สิบก็ลูกหนึ่ง อ่าเอามะระให้ถุงหนึ่งฮะ
มาร้านอย่างไรค่ะ
อ่าอ่าเนี่ยฮะเอาถุงหนึ่งโอ้ขายถูกนะเนี่ยลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ อ่า มะระถุงหนึ่ง แล้วก็ต้มข่าไก่ถุงหนึ่งจ้ะ ต้มข่าไก่ขายยังไงครับ สี่สิบเหมือนกันอ่ามา นี่ครับตลาดเขาก็เข้ามาเรื่อยๆฮะ จากเมื่อกี้ฟังแม่ค้าเล่าบอกว่ามันเงียบ นะบรรยากาศเงียบอันนี้ปลาทู ปลาทูแม่กองหน้างอคอหัก <laughs> ก็ ข้าวของอาจอาจจะน้อยลงไปตามสภาพเศรษฐกิจฮะ แล้วปิดเทอมด้วยอ่ะปิดเทอมด้วย ก็เลยเงียบเลย ก็จะสุดแค่นี้ฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นถนน ผู้คนก็ เดินเข้ามาจาก ถนนได้ครับ ลงมาดูตรงนี้น่าจะมี ขายของอยู่ทางด้านนอกนี้ด้วย เป็นรถเข็นฮะ มาดู อ่านี่สาคูข้าวโพด ผลไม้ ข้าวของของสด สังเกตว่าที่นี่เขาจะขายกันง่ายๆนะฮะมีจัดใส่ถุงอะไรให้เรียบร้อย เป็นวิถีชีวิตของคนเมืองเนาะ ก็ คนอาจจะกำลังจะไปทำงานคนอาจจะกำลังจะไปทำงานแล้วก็ซื้อ แล้วก็ต้องใช้ชีวิตเร่งด่วน อะไรต่างๆก็เลยต้อง ทำให้รวดเร็ว จัดเป็นแพ็กเกจอะไรไว้ง่ายๆ ซื้อง่ายซื้อเร็ว จะไม่เหมือนตลาดที่ผมเคยไปแถวๆต่างจังหวัดเนี่ย ยังมีบรรยากาศที่ว่า เนิบๆเรื่อยๆ slow life มาแม่ค้าเขาเตรียมไว้ให้มา สั่งปุ๊บเอาไปเลยนี่ฮะ เยอะนะนี่แปดสิบบาท เดินย้อนกลับครับก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยครับ slow life
คะได้กับข้าวไหมคะ
<laughs> นี่ฮะ
ตลาดนี้ถูกนะคะอ่า
ซื้อแกง ใช่ฮะซื้อแกงไป
อันเนี้ยยี่ห้าบาทเห็นไหมเนี่ยข้าวผัดปู
ได้
ยี่ห้าคลุกกะปินี่ยี่ห้าบาทหมดเลย
ครับ ขายไม่แพงขายไม่แพง
ตลาด
อืม เดินย้อนกลับมาจำไม่ได้ผม สั่งอะไรเขาไว้แต่ที่รู้จ่ายตังค์แล้วขนมจีน บรรยากาศเช้าๆอันนี้ก็เป็นเลือดหมู นี่ฮะ ย้อนย้อนกลับมาดูฝั่งนี้มั่งเมื่อกี้ดูฝั่งนู้นเยอะ
ลุงทำเป็นดูเล่นเหรอ เดี๋ยวไปลง
<laughs> เอ่อช่อง YouTube โดโด้พาเที่ยวฮะ
โอ้โห
ในใน YouTube พิมพ์ search คำว่าโดโด้พาเที่ยว
โอ้โดโด้พาเที่ยวครับ
ฮะ พิมพ์ภาษาไทยเนี่ยแหละฮะ <laughs> นี่ครับ อ่ะไปไปเดินต่อ สั่งอะไรเจ้าไหนเขาไว้มั่งไม่รู้เนี่ย
ยังไม่สั่งตรงนี้มั่งอ่ะ
<laughs>
สั่งกันตรงนู้น
เดินดูอ่ะนี่เจ้านี้ ผมขอน้ำพริกอ่าที่เล็งไว้ น้ำพริกปลาอินทรีน้ำพริก
ใช่ค่ะ ปลาอินทรีค่ะนี่ปลาปลาอินทรี
ตาแดง น้ำพริกตาแดงอินทรี อ่าเท่าไหร่ครับ
สี่สิบค่ะ
อ่าเดี๋ยวหยิบตังค์จ่ายเขาตามสัญญา น้ำพริกตาแดง อินทรีเพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรก เคยกินแต่ ตาแดงแมงดา <laughs> คลุกข้าวเนาะไข่เจียวหน่อยนะอ่าสุดยอด <laughs> สงสัยจะกินตอนเย็นไงฮะ <laughs> ไปเมื่อกี้สั่ง ข้าวผัดเขาไว้ข้าวผัดให้พี่โดโด้ เอาข้าวผัดครับ เจ้านี้ เจ้าแม่ค้า อุดมสมบูรณ์ เมื่อกี้สั่งข้าวผัดไว้อ่ะยังไม่หมดโชคดี เท่าไหร่ครับขายดีอ่ะลูกค้าลุมล้อมเมื่อกี้มานี่เต็มแล้วจะหมดไปเกือบครึ่งแล้ว
เออเฮ้ยกับข้าวน้าเขาอยู่ไหน
อ่านี่ครับ อ่า ขอบคุณครับ ได้แล้วครับข้าวผัดพี่โดโด้ เดี๋ยวไปเอาขนมจีนเดี๋ยวไปเอาขนมจีนครูตั๊ก เนี่ยฮะลูกค้าลุมแล้วครับร้านนี้
ต้องมาล้าน้อง
ขี่มอไซค์ซื้อกับข้าวก็ได้นะฮะเขาถนนกว้างขวางตรงนี้ นี่ นี่ ปะ ขนมจีนขนมจีนขนมจีน เดี๋ยวขนมจีนกับน้ำเต้าหู้ มา
ดูได้นะคะ
ครับ มาแล้วจ้าขนมจีน
ว่าไงคะเรียบร้อยจ้า
นี่ครับนี่ครับ เห็นไหม
เอาไหมพี่ถุงทำแล้วยังอ่ะเปิ้ล
อ่าขนมจีนจ่ายตังค์แล้วเนาะ
อ่า
ครับ ไปะเดี๋ยว มาหาเจ้า เอฟ ซี ต้องอุดหนุน
ย่านั่นแหละ
<laughs> ต้องอุดหนุนเจ้า เอฟ ซี ขอไม่เครื่องหวานน้อยสามถุงจ้า พ่อแม่ลูก <laughs> ไม่เครื่องหวานน้อยสามถุง
ประมาณสามสิบนาทีแล้วเติมกินน้ำไปเรื่อยๆนะ
นะครับ ผมอยู่ตรงตรงเนี่ยฮะอิสรภาพสี่สี่ประมาณสี่สี่สิบเอ้ยยี่สิบเก้า ฮะอิสรภาพยี่สิบเก้าก็พาณิชย์ราชดำเนินนะฮะ อิสรภาพยี่สิบเก้า ครับครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เกษียณแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับ
ยังไม่เกษียณหนู
<laughs> ผมแกล้งทำเป็นแก่ แต่จริงๆยังอีกหลายปีฮะยังจะทำงานเป็นปกติ นี่เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำกินข้าวก็ไปไปที่ทำงาน อ่าของผมเท่าไหร่ครับ ฮะสามถุง ขอบคุณครับขอบคุณครับเสื้อผ้าด้วยข้างหลัง อ่าบ้านอยู่นี่เนาะ
เดี๋ยวลุงเข้าไปรีวิว
ข้างหลังข้างหลังขายเสื้อผ้า
รีวิวดอทคอม
นี่เสื้อแบบวัยรุ่น นะ <laughs> เสื้อวัยรุ่นก็มาอุดหนุนได้ฮะ
ไว้สันรุ่น
อ่าพี่ก็ฝากติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวนะพี่
ค่ะ
<laughs> พี่เขาถามว่าไปออกตรงไหน
เคยเห็นนี่รายการ
ใช่ขอบพระคุณมากครับเนี่ย เอฟ ซี ตัวจริง
เออ
<laughs> เดินมาทักผมทักผมเลย
พาเที่ยวเนี่ยเห็นเรื่อย
ครับขอบคุณครับ
ลุงเขาไปหมดอะที่ไหนอร่อยเขาไปหมด
<laughs> ครับขอบคุณครับงั้นไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เพื่อนๆครับ นี่ ไปแล้วกลับบ้านแล้ว ก็ อยู่แถวๆนี้ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ออกต่างจังหวัดนะฮะภารกิจวุ่นวายยุ่งเหยิง ก็เดี๋ยวน่าจะ หลังสงกรานต์ก็คงจะได้
กินยากด้วยเนาะ
เดินทางมากๆตอนนี้ก็ แถวแถวใกล้บ้านนี่ก็มีของดีของอร่อยเยอะครับ ก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆ อยากได้ไก่ร้านนี้เดี๋ยวของไปเก็บก่อนนะ <laughs> ขายยังไงฮะอันนี้ไก่ไอไอชิ้นชิ้นอย่างนี้
ชิ้นละสี่สิบกับยี่สิบคนละสิบห้าค่ะ
เอางี้เอาเอาไม้นั่น เอาเอาเป็นไม้ปีกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ปีกกระน่องค่ะ
เอาปีกสองปีกน่องสองน่องเดี๋ยวมาเอานะเอาของไปเก็บมอเตอร์ไซค์ก่อนนะเดี๋ยวเดินมาเป็นเงินเท่าไหร่
แปดสิบบาท
อ่าเดี๋ยวเดินมาครับเดี๋ยวของไปเก็บมอเตอร์ไซค์ก่อน เพื่อนๆครับงั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับตลาดนกกระจอก เจอ เอฟ ซี ด้วยพ่อค้าแม่ค้า อัธยาศัยไมตรีดีครับ ได้ของกลับบ้านเพียบ เจอกันคลิปต่อไปครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดพาเที่ยวด้วยครับ บ๊ายบายเดี๋ยวไปเอาไก่เดี๋ยวไปเอาไก่ มาถึงบ้านแล้วครับพี่โดครูตั๊กอาบน้ำรอ
ตาอ่ะคุณตาอาบน้ำรอ
คุณจะกินด้วยกันหรือว่าเอาไปกินที่โรงเรียน
อืม
ไปกินที่โรงเรียนสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีครับ
เอาไปทานที่โรงเรียนเนาะไม่ทันเวลา อ่ะพี่โดนั่ง
ตัวนั่ง
นี่ของครูตั๊กก็ขนมจีนฮะที่บอกไว้ขนมจีนของพี่โดก็ข้าวผัดปูต้มยำ นี่แล้วผมก็จะทานง่ายๆแบบนี้ พี่โดก็ทานด้วยกัน
อืม
อ่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยว
ได้ไหมอ๋ออืม
ครูตั๊กจะไปแล้วเดี๋ยว จัด นี่อย่าลืมขนมจีนเอาไปด้วย
อืม
นี่ครับ
อืมอืมอืมนี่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 
ไป วันนี้สบายครับมีมอเตอร์ไซค์คนละคันก็
โอ้ย
ขี่ไปเอง
อืม
โดโดโดครับโด
เลย
อืม อาโดกินเลย กินเลยช้อนกับช้อนข้าวผัดปูกินเป็นไหมนะ
มา
แล้วแต่
อืมอืม
มาชิมดูสิ ปกติจะชอบแบบกินอะไรรสจัดๆฮะ ข้าวผัดปูจืดไปก็จะไม่อยากจะกินว่ะ มีการชิมก่อนนิดนึง อืม อ่ะไปเดี๋ยว เอา มอเตอร์ไซค์ให้ครูตั๊กกุญแจยัง ก็เจอกันคลิปต่อไปครับด้วยครับสวัสดีครับ
เรื่องขั้นก่อนเรื่องก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเรารีบกินข้าวรีบไปทำงานกันครับ